มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานครับ <laughs> มาทำนาเนี่ย โอ้ย มีหน้าล่ะผู้หญิงเขา ก็ไม่ชอบชาวนา <laughs> มันไม่เท่นะครับ จริงไม่ชอบหรอก มันจน อยากลองดูครับ สนุกสนุกอย่าคิดอะไรมากนะครับ อย่าได้มากนะ จบแล้วครับจะจบแล้ว มาลองเองนะครับ เจ้าของช่องมาลองเอง เนี่ยครับมันถึงไม่มีผู้หญิงที่ไหนเข้ามาชอบนะครับ เงินก็ไม่ มันหน้าดำผมผมย้ำทำไมถึงย้ำว่าหน้าดำเพราะมันตากแดดครับทำนาเนี่ยลำบากจริงครับ จะต่างจากเขียนหนังสือพิมพ์หนังสืออยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ซึ่งผมก็เน้นย้ำว่าผมผมก็ทำได้ทั้งสองแบบนั่นแหละ แต่วันนี้อยากลองดู มันไม่เท่นะครับ มันไม่เท่นะครับมันไม่เท่เหมือนขับรถเก๋งก็พอใส่สูท ผูกไททำงานออฟฟิศจะดีกว่า เน้นย้ำว่าอย่าออกมา <laughs> เหนื่อยจริงๆครับ คือนะครับ จากสามนาทีเลยเพื่อน มาลองเองนะครับ เจ้าของช่องมาลองเอง เนี่ยครับมันถึงไม่มีผู้หญิงที่ไหนเข้ามาชอบนะครับ เงินก็ไม่มี มันคือเป็นน้ำเหรอวะ กระดูกสันหลังของชาตินี่ยอมรับว่าลำบากจริงๆครับ หน้าดำตากแดดหน้าดำพอมาลองเองนี่ก็โหรู้ว่าทำทำนายากครับ นะครับ ที่ที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่เป็นฉีดยาคุมนะครับ โดยชาวนาที่ชื่อจตุรงค์นะครับจตุรงค์การเกษตร จตุรงค์นาสมใจ นะครับเดี๋ยวครับ โอ้ มีลูก มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานครับ <laughs> มาทำนาเนี่ย โอ้ย มีหน้าล่ะผู้หญิงเขา ก็ไม่ชอบชาวนา <laughs> เหนื่อยครับเหนื่อยพอทำจริงอะเหนื่อย ผมผมไม่ใช่นั่นโดยอาชีพนะครับเพราะว่าน้องส่วนใหญ่ก็จะมีแต่น้องชายทำ เมื่อยจะได้ไปหน่อย มันหน้าดำผมผมย้ำทำไมถึงย้ำว่าหน้าดำเพราะมันตากแดดครับทำนาเนี่ยลำบากจริงครับ จะต่างจากเขียนหนังสือพิมพ์หนังสืออยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ซึ่งผมก็เน้นย้ำว่าผมผมก็ทำได้ทั้งสองแบบนั่นแหละ แต่วันนี้อยากลองดู มันไม่เท่นะครับ มันไม่เท่นะครับมันไม่เท่เหมือนขับรถเก๋งก็พอใส่สูท ผูกไททำงานออฟฟิศจะดีกว่า เน้นย้ำว่าอย่าออกมา <laughs> เหนื่อยจริงๆครับ คือมันต้องต้องต้องลงลงมาเนี่ย
ครับก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะครับไป เดี๋ยวอีกสักหน้านะครับ กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยนะครับ ไม่ง่ายครับ เนี่ยอาชีพทำงานนะครับ รุ่นรุ่นใหม่ๆก็น้องๆก็ไม่ค่อยอยากจะมาทำละ แต่แต่ว่าที่ที่ทำเขาก็ใช้เครื่องจักรนะเครื่องจักรก็จะสะดวก นะครับ อาจจะไม่ได้ลำบากเหมือนผม โอ้เมื่อย <laughs> โอ้ขัดขัดขัดแต่ก็สนุกครับสนุกเพราะนานๆผมผมมาทำที นะครับ ถ่ายทำคอนเทนต์อยู่นะโอ้เหนื่อยครับ แต่ก็ที่ละ
สอง
ให้มันสักสามสักสี่
เกือบสาม
เดี๋ยวก็กลับแล้วเดี๋ยวก็จบแล้วครับงานนี้มันงานเล็กๆเองนะครับ มันไม่เท่นะครับ ยังไม่ชอบหรอก มันจน อยากลองดูครับ สนุกสนุกอย่าคิดอะไรมากนะครับ อย่าได้มากนะ จบแล้วครับจะจบแล้ว ที่ผมลองทำก็เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำนะครับส่วนใหญ่ก็ อยู่กรุงเทพกันก็มีแต่น้องชายทำให้กิน ฉีดยาคลุมไว้นะครับ โอ้เหนื่อยครับร้อนร้อนก็ร้อนครับ แต่ก็สนุกคนสำหรับคนที่ชอบจริงๆนะครับอยากฝึกทำ แต่อันตรายแต่ที่จริงมันก็ต้องใส่ใส่หน้ากากนะ เหนื่อยครับ จะมีผู้หญิงที่ไหนไม่ลำบากกับผม ให้เขามาทำเขาก็ไม่ทำด้วยหรอกครับ ครอบให้
ตอนแล้ว
<laughs> ลำบากครับ ไม่มีคนกล้ามาทำหรอก เฮ้ย โอ้ฉีดน้องแล้ว นี่ไม่ใช่นั่นนะ